ได้เลยค่ะ
ใส่วันคำเนอใน ยังเนอเจ้าใส่คำวันเจ้าก็วันเตโนม วันนี้เป็นวันนี้วันสลีปองฟ้าก็วันสองห้าปองมึง วันนี้เป็นนี้ตามนี้ตามเบิงถึงมันถึงเมืองวังเลยจอดเสียง ก่อนแถมไหนเอ้ย ใส่วันคำเนอใน ยังเนอเจ้าใส่คำวันเจ้าก็วันเตโน มน สองหาจากกันไหน นี่คือมันลุ่มลานางเป็นลูกกำพร้าก็จังแอวเล่นนั่นมันเนอลอย สองหาเล่นนี้สองน้อยเล่ห้องมันมอถูกสาสองพี่น้องต่างแล้ว ก่อนแถมไหนเอ้ย ใส่วันคำเนอใน ยังเนอจอใส่คำวันจอก็วันเตนอมน กินกินไก่มาลีซอยผักเลินกันใจเป็นบ่เฮินก็อย่าไปลอกเป็นเมา กันใจเป็นนี้บ่เฮินเปิ้นแล้วอย่าไปหลอกเป็นเมาอันตั้งสาวน้อย ก่อนแถมไหนเอ้ย ใส่วันคำเนอใน ยังเนอเจอใส่คำวันเจอก็วันเตนอมน อุ้มบุตนี้เมาซอยซอยเสียงขับนางอย่างน้อยก็เสียงโซนางเมามี เสียงขับนางนี้มาลงเลลายก็เสียงโซนางมามีเนยต้อง ก่อนแถมไหนเอ้ย
อัลโลเพลงและเพราะนะ